โอฮาโอโกไซมัสสวัสดีตอนเช้าครับโอฮายโอโกไซมัสสวัสดีตอนเช้าครับคอนนิจิวะสวัสดีตอนบ่ายคอนนิจิวะสวัสดีตอนบ่ายครับคอมบังวะสวัสดีตอนเย็นครับคอมบังวะสวัสดีตอนเย็นครับโอยาสุมินาไซราตีสวัสดีครับโอยาสุมินาไซราตีสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอโทษรับขอโทษคับขอบขอครับครับขอเภัยครัขอโทษครับขอเภัยครซขอโทษครับขุมิมยเซนขออภัยครับขุมิมาเซนขออภัยครับขออครรับอเคาสบายดีไหมครับ แล้วพบกันใหม่นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับคือว่าいくらですかอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับคือว่าいくらですかอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับคือว่า1,000เยนですอันนี้ราคา1,000เยนครับすみませんお手洗いはどちらですかขออภัยครับห้องน้ำไปทางไหนすみませんお手洗いは ですかขออภัยครับห้องน้ำไปทางไหนครับいましたขอบคุณมากนะครับいましたขอบคุณมากนะครับ <music> <music>